สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาถอดปั้มน้ำครับ เปลี่ยนใหม่ ก็ไม่ได้เป็นไรครับ แต่ว่าจะถอดเปลี่ยน เฉยๆ เพราะว่าใช้มานานแล้ว ตัวปั้มน้ำเนี่ยผมจะใช้บล็อกเบอร์สิบสองครับ ลองลองใช้ประแจแหวนแล้วทำท่าหัวมันจะหวานครับ ก็เลยไม่กล้าเสี่ยง เดี๋ยวงานจะใหญ่ครับ ก็เลยใช้บล็อกไฟฟ้ายิงออกชัวร์กว่า ตัวพัดลมฟรีปั๊มก็ถอดง่ายครับ เป็นน็อตสี่ตัวถอดออกมาดึงออกมาทั้งแกนเลยครับ แล้วมันก็จะเห็นเป็น ตัวปั้มน้ำแบบนี้ครับ เราก็ถอดน็อต เบอร์สิบสองครับ ถอดง่ายครับ รถรถรุ่นเก่าๆนี่ ถอดเปลี่ยนอะไรง่ายครับ บล็อกไฟฟ้าผมมันมันใหญ่ไปหน่อยครับ มันก็เลยดูเกะกะเกะกะ ถ้าเป็นบล็อกลมตัวเล็กๆก็จะเหมาะกว่านะครับ อันนี้ผมต้องรื้อ หม้อน้ำออกด้วยครับ เพราะว่ามันขวาง น็อตมันจะมีอยู่สองแบบนะครับ เป็นน็อตแบบ ตัวผู้แล้วก็เป็นตัวเมียอะไรเนี้ยที่มันโดโดมาน็อตไม่ได้ขาดนะครับ น็อตมันมีอยู่สองแบบ เดี๋ยวเราจะดูสภาพข้างในกันครับว่ายังอยู่ดีไหมครับใบพัด เพราะว่าใช้มานานแล้วสิบกว่าปีครับ สิบหกปี นี่ครับน็อตมันมีอยู่สองแบบนะครับ อันนี้เป็นตัวผู้ยาวครับ อันนี้เป็นตัวเมียเฉยๆครับ เสร็จแล้วเราก็ดึงออกมาได้เลยครับ นี่ โอ้สภาพก็ยัง จริงๆก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ยังสมบูรณ์อยู่ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เปลี่ยนก่อนพังดีกว่าพังก่อนเปลี่ยน อันนี้เป็นของใหม่ที่ซื้อมาครับ ผมซื้อมาราคา พันสามร้อย ครับ เขาก็จะมีประเก็นมาให้ครับ แล้วก็มี น็อตมาให้ครับ น็อตที่ใส่ฟรีปั๊มตรงนี้ ตรงหน้าแป้นตรงนี้ครับ ก็มาใส่ครับ ใส่ไม่ยากครับ ก็ใส่ประเก็นไปแล้วก็ใส่น็อต แล้วก็อาจจะบีตรงรูนะฮะ เห็นรูครับ อาจจะบีเข้าไปหน่อย เนี่ยครับน็อตสี่ตัว ที่เห็นตรงหน้าแป้นนะฮะสี่ตัวเอาไว้ใส่ฟรีปั๊มก็จะมีมาใหม่ให้ครับ แล้วก็ใส่โมเล่ตัวนี้ก็ใส่เข้าไปเลยครับไม่มีไม่มีลูกปืนไม่มีอะไรครับ แล้วก็ฟรีปั๊มมาใส่ขันน็อตเลย เนี่ยครับแล้วก็ใส่สายพาน สายพาน ปั่นปั๊มน้ำกับไดชาร์จนะครับ ใส่ได้เลยครับไม่ไม่เกี่ยวกับ สายพานราวลิ้นครับใส่ยังไงก็ได้ครับ สายพานแอร์ เรียบร้อยครับใส่ หม้อน้ำใส่น้ำน้ำยาหล่อเย็นเรียบร้อยก็ ลองสตาร์ทได้เลย แกะง่ายถอดง่ายครับรถรุ่นเก่า อ้าว ครับก็เผื่อเป็นประโยชน์นะครับเผื่อเอาไปลองแกะดูครับแกะไม่ยากครับ ยิ่งรถรุ่นเก่าๆแล้ว จะแกะจะถอดจะเปลี่ยนอะไรนี่ง่าย สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ